ค่ะวันนี้นะคะธนาคารออมสินก็แถลงข่าวการจัดงานการแข่งขันกีฬาธนาคารโรงเรียนนะคะนัดชิงชนะเลิศนะคะก็มีทั้งหมด2ประเภทกีฬานะคะคือฟุตบอลกับบาสเกตบอลค่ะก็จะเป็นการที่ นักเรียนทีมโรงเรียนธนาคารโรงเรียนนะคะจากทั่วประเทศตามสายงานกิจการสาขาของธนาคารออมสินนะคะก็แข่งขันกันมาตลอดปีที่แล้วนะคะตอนนี้เราได้ ผู้เข้าชิงแล้วนะคะทั้งหมดก็8ทีมสุดท้ายค่ะก็เราจะแข่งขันกันในวันที่ 14 มีนาคมนะคะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะไปเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ให้กับ นักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนของชาตินะคะและเป็นอนาคตทางด้านกีฬาให้กับประเทศชาตินะคะก็ สมกับภารกิจของธนาคารออมสินนะคะคือเราเป็นธนาคารเพื่อสังคมที่เราก็จะสนับสนุนให้ เยาวชนนะคะได้มีการออมแล้วก็มีความรู้ทางการเงินแล้วก็ตอนนี้เราต่อยอดไปที่ การแข่งขันกีฬาให้น้องๆได้มีโอกาสมีเวทีนะคะในการแสดงความสามารถแล้วก็อาจจะเป็นอนาคต ของเขาต่อไปในภายภาคหน้าด้วยค่ะ
ครับ
เป็นตัวแทน
ก็ผมในฐานะของตัวแทนของในฝั่งของฟุตบอลแล้วกันนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาชมการแข่งขันเยอะๆนะครับอย่างที่บอกนักกีฬาเนี่ยกำลังใจสำคัญมากแล้วก็ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายที่จะชิงแชมป์ประเทศแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นเวทีที่สำคัญสำหรับน้องๆมากก็ ฝากจริงๆก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แมวมองในวงการฟุตบอลนะครับไปดูน้องๆได้ต่อๆไปเนี่ยน้องๆก็อาจจะเป็นอนาคตของชาติของทีมสโมสรต่อไปในข้างหน้าด้วยก็ฝากทุกๆคนด้วยก็ขอบคุณทางออมสินด้วยนะครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้น้องๆได้แสดงความสามารถกันนะครับ
ครับผม
ตัวแทน
เชิญชมกีฬาต่างๆ
กีฬาแบบ
อ๋อก็อยากให้ เข้ามาชมและก็สนับสนุนน้องๆเยอะๆครับผมเพราะว่ามัน รอบประเทศแล้วเหลืออีก8ทีมเองครับผมก็อยากให้เข้ามาเชียร์ให้กำลังใจกันครับผม
ในฐานะ
ปิดท้ายค่ะ
นักแสดงทีมชาตินะครับ
<laughs> ถูกต้อง
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆเยาวชนชาวไทยเนี่ยมีศักยภาพกันเยอะมากแต่ว่าก็ต้องมี
ใช่
ประตูที่จะให้เขา
ใช่
ไปต่อได้ด้วยครับก็ขอบคุณที่ธนาคารออมสินนะครับเปิดโอกาสให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพแล้วผมว่ามันน่าจะต่อยอดได้อีกเยอะเลยครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ดีใจมากครับ
ครับ
ให้ ฝาก กิจกรรมหรือว่าติดตามยังไงต่อ อีกทีครับ
อ๋อค่ะ ยังไงก็อย่างที่แจ้งไปในตอนแถลงข่าวเมื่อสักครู่นะคะก็สามารถท่านที่อาจจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะเรามีกิจกรรมโหวต สามารถโหวต Popular Vote นักกีฬานะคะที่ในดวงใจน้องๆก็มีหลายคนที่ ฉายแววที่ดีแล้วก็ รูปร่างหน้าตาเขาก็อาจจะเป็นอย่างน้องวอได้ต่อไปในอนาคตทั้งเล่นกีฬาด้วยแล้วก็อาจจะเป็นศิลปินในวงการบันเทิงได้อีกด้วยในอนาคตนะคะก็ฝากติดตามโหวตกันด้วยแล้วก็อย่าลืมไปชมค่ะวันที่
<chuckles>
14 มีนานะคะบาสเกตบอลแข่งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะส่วนฟุตบอลแข่งชิงชนะเลิศที่สนามเมืองทองนะคะที่เมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
อา ครับผม
ค่ะ
Thunderdome Stadium ครับ
ธันเดอร์โดมสเตเดียมค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ